สติคือเกราะป้องกันจิต สมาธิคือดาบคมของใจ พลังแห่งการพัฒนาจิตในโลกยุคใหม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ความเร่งรีบ และแรงกดดันรอบด้าน จิตใจของเราเปรียบเสมือนสนามรบที่ถูกโจมตีอยู่ตลอดเวลา ความเครียด ความวิตกกังวล ความหงุดหงิด และความวอกแวก ล้วนเป็นศัตรูที่คอยบั่นทอนพลังงานและสมาธิของเรา แต่ในท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ยังมีเครื่องมืออันทรงพลังสองชนิด ที่สามารถปกป้องและพัฒนาจิตใจของเราได้อย่างแท้จริง นั่นคือ สติ และสมาธิ บทความนี้จะเจาะลึกถึงความหมายและบทบาทของสติและสมาธิ ในฐานะเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง ชี้ให้เห็นว่าสติเปรียบเสมือนเกราะป้องกันจิต ที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมั่นคง ส่วนสมาธิเปรียบเสมือนดาบคมของใจ ที่ช่วยให้เราสามารถจดจ่อ ตัดสินใจ และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเข้าใจและฝึกฝนเครื่องมือทั้งสองนี้ เราจะสามารถก้าวผ่านพายุแห่งชีวิตได้อย่างสงบ และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสติและสมาธิ ก่อนที่จะเจาะลึกถึงแก่นแท้ของทั้งสองคำ เราต้องทำความเข้าใจกับความเชื่อผิดๆ ที่เรามักมีเกี่ยวกับมันก่อน สติและสมาธิคือสิ่งเดียวกัน หลายคนใช้สองคำนี้สลับกันไปมา แต่จริงๆ แล้วทั้งสองมีบทบาทที่แตกต่างกัน แต่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ สมาธิคือการนั่งหลับตาเท่านั้น สมาธิถูกจำกัดอยู่แค่การนั่งนิ่งๆ ซึ่งเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของการฝึกฝน แต่ไม่ใช่ความหมายทั้งหมดของมัน สติและสมาธิเป็นเรื่องของศาสนาเท่านั้น ทั้งสองสิ่งเป็นทักษะสากลที่สามารถฝึกฝนได้โดยไม่จำกัดศาสนา เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับทุกคน สติ mindfulness เกราะป้องกันจิตที่มองไม่เห็น สติคือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน คือการรับรู้อย่างเปิดกว้าง และไม่ตัดสินถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ความรู้สึกทางกาย หรือสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว สติไม่ใช่การพยายามควบคุมความคิด แต่คือการเฝ้าดูความคิดเหล่านั้นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า บทบาทของสติเปรียบเสมือนเกราะป้องกันจิต เพราะมันช่วยให้เรา ป้องกันอารมณ์เชิงลบเข้าครอบงำ เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถรับรู้ถึงอารมณ์โกรธ ความวิตกกังวล หรือความหงุดหงิดได้ในขณะที่มันเกิดขึ้น ทำให้เราไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น สร้างความสงบภายใน เมื่อเราฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน เราจะหลุดพ้นจากความกังวลในเรื่องที่ยังไม่มาถึง และความเสียใจในเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ทำให้จิตใจสงบและมั่นคง ปกป้องจากการถูกบงการโดยสิ่งเร้าภายนอก ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า สติช่วยให้เราไม่ถูกดึงดูดหรือวอกแวกไปกับสิ่งต่างๆ รอบตัว ทำให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้อย่างเต็มที่ วิธีฝึกสติในชีวิตประจำวัน การหายใจอย่างมีสติ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเครียดหรือจิตใจวุ่นวาย ให้หยุดพักแล้วจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกเพียงไม่กี่ครั้ง สมาธิกับการเดิน ขณะเดินให้รับรู้ถึงความรู้สึกของเท้าที่กระทบกับพื้นในแต่ละก้าว รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย การกินอย่างมีสติ ขณะกินอาหาร ให้ปิดโทรทัศน์และโทรศัพท์มือถือ จดจ่ออยู่กับอาหารตรงหน้า รับรู้ถึงสี กลิ่น และรสชาติ สมาธิ concentration ดาบคมของใจ สมาธิคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือการฝึกฝนจิตใจให้มีพลังและความแน่วแน่ สามารถรวมความคิดทั้งหมดไปไว้ที่เป้าหมายเดียวได้อย่างยาวนาน สมาธิเปรียบเสมือนดาบคมของใจ ที่ช่วยให้เราสามารถจดจ่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สมาธิที่แน่วแน่ ช่วยให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับงานที่ทำได้ดีขึ้น ลดการวอกแวกและทำงานให้เสร็จได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เมื่อจิตใจสงบและมีสมาธิ เราจะสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนและเป็นกลางมากขึ้น นำไปสู่การตัดสินใจที่ดีและรอบคอบ สร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ การจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในสภาวะจิตใจที่วุ่นวาย วิธีฝึกสมาธิในชีวิตประจำวัน การฝึกจดจ่อ เลือกงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ เช่น การวาดรูป การเล่นดนตรี หรือการทำอาหาร แล้วจดจ่ออยู่กับกิจกรรมนั้นอย่างเต็มที่ การนับลมหายใจ ขณะนั่งสมาธิ ให้จดจ่ออยู่กับการนับลมหายใจเข้า ออก เพื่อฝึกความสามารถในการจดจ่อ การกำหนดเวลาทำงานที่ชัดเจน ใช้เทคนิคโพโมโดโร หรือการตั้งเวลาเพื่อทำงานในแต่ละครั้งอย่างเต็มที่โดยไม่มีสิ่งรบกวน เมื่อสติและสมาธิทำงานร่วมกัน ชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลัง สติและสมาธิไม่ได้แยกจากกัน แต่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ สติคือกราดป้องกัน ช่วยให้เราตื่นรู้และรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่เข้ามารบกวนจิตใจ สมาธิคือดาบคม ช่วยให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการได้อย่างแน่วแน่ ตัวอย่าง หากคุณกำลังนั่งสมาธิ คือฝึกสมาธิ แต่ความคิดวอกแวกเข้ามาในหัว สติจะช่วยให้คุณรับรู้ถึงความคิดนั้นอย่างไม่ตัดสิน แล้วคุณก็ใช้สมาธิดึงจิตใจกลับมาที่การนับลมหายใจอีกครั้ง เมื่อเราฝึกฝนทั้งสติและสมาธิ เราจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคได้อย่างสงบ สติจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความเครียดและความท้าทายได้อย่างใจเย็น ในขณะที่สมาธิจะช่วยให้เราสามารถคิดวิเคราะห์และหาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีความหมาย เมื่อเรามีสติ เราจะตระหนักว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต และเมื่อเรามีสมาธิ เราจะสามารถทุ่มเทพลังงานทั้งหมด เพื่อทำในสิ่งที่มีความหมายได้อย่างเต็มที่ บทสรุป เครื่องมือสำคัญสู่การพัฒนาจิตใจ ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งรบกวน การพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่งและสงบคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง สติและสมาธิคือเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายนั้นได้ จงเริ่มต้นจากการฝึกสติเพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับจิตใจ และฝึกฝนสมาธิเพื่อสร้างดาบคมที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีพลังและมีทิศทาง เมื่อทั้งสองสิ่งนี้ทำงานร่วมกัน คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะคุณจะได้ไม่ใช่แค่ผู้ที่อยู่รอดในโลกที่วุ่นวาย แต่จะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขอย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นฝึกฝนสติและสมาธิ เพื่อสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลังแล้วหรือยัง